สวัสดีค่ะเพื่อน ตอนนี้ก็ อยู่ที่ข้างนอกฮะ ก็ มาหาซื้อของนะคะ ซื้อกระเทียมที่เอ่อเขาเรียกว่าอะไรอะร้านขายพื้นบ้านที่ใกล้ๆบ้านกันนี่แหละ อันนี้จะใกล้กว่าซูเปอร์ที่ไปทางอำเภอนะ อืมคือคือจะซื้อแค่กระเทียมก็เลยมานะคะ ลองขับรถมาฮะ ครั้งไม่ใช่ครั้งแรกหรอกเมื่อวานก็แอบ ขับไปเอ่อที่ตรงตรงนาใกล้ๆฝั่งนู้นที่เราปลูกเอ่ออะไรนะ ปลูก หัวไชเท้าปลูกอะไรตรงนั้นนะนะ แต่ว่าวันนี้มาฝั่งนี้นะคะ ฝั่งภูเขาทางนี้นะคะเพื่อนดูสวยไหม วันนี้อากาศอยู่ที่ห้าองศานะ ห้าองศาแต่มีแดดก็คือชิลๆมากเลยอ่ะ นี่นะคะ ก็เย็นๆนะคะไม่ได้หนาวอะไรมากมายอยู่ในบ้านก็ไม่เปิดสโตฟนะ เวลามันแบบว่าเอ่อหนาวถึงจะเปิดนะคะ แต่ว่าอากาศกลางวันเนี่ยการก็จะปิดอยู่หลายชั่วโมงเนาะ พอช่วงบ่ายๆก็มันจะเริ่มมีลมใช่ไหมก็จะปิดนะ นี่ค่ะ บรรยากาศเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศนะคะ เอ่อบรรยากาศกันก่อนเลย สวยๆนะคะ ท้องฟ้าสีคราม ก็ลองมาขับรถครั้งแรกฮะ เดี๋ยวไปซื้อของก่อนนะ เดี๋ยวจะมาเล่าให้เพื่อนฟังว่า อ่ามันโอเคหรือยังนะอ่าสำหรับการผ่าตัดตามานะคะ เดี๋ยวไปซื้อของแป๊บหนึ่ง
อันนี้เป็นผักกาดดองผักกาดเขียวแบบ บ้านเราเนี่ยค่ะ ชื่อเหมือนกันแต่ไม่แน่ใจว่า รสชาติจะอันเดียวกันหรือเปล่านะ แต่ไม่ไม่เคยซื้อค่ะ นี่ก็จะเป็นมุมผักดองต่างๆเนาะ พวกอันนี้เป็นวอลนัทนะคะ วอลนัท นี่แบบแกะแล้วก็มีค่ะ นี่ผักดองนี่ยังสนใจผักดองนะ อันนี้เป็น เอ่อ อะไรนะ แปะก๊วย เออ อันนี้ก็ ก็เป็นผักนะคะ เป็นพวกวาราบิ เป็นพวก นี่เป็นแตงดองค่ะ ไม่ใช่ผักป่าเนาะ อันนี้ลุงชอบกินเนาะ ไอ เม็ดของใบชิโซะ แล้วก็อันนี้ก็เป็นพวก วาราบิ นี่วาราบิดองก็มี
ป่าโอ้โหซื้อไปขาย
เดี๋ยวปีนี้กันจะดอง อันนี้ก็เป็นต้นผักน้ำนะ ต้นทาระเนี่ยค่ะ มีขายด้วยนะคะ อันนี้ก็เป็นผักทาระหรือผักน้ำนะคะ เริ่มมาแล้วนะคะ ผักป่านะ ไม่รู้
เอานี้ดีไหมใหญ่มากเลย
แถวไหนออกนะ อันนี้กระเทียมใหญ่มากเลย นี่
นี่ค่ะบรรยากาศ
ก็ออกมาแล้วนะคะเพื่อน ออกมาแล้วค่ะ
ตรง
เดี๋ยวเรามา ง้อมอยกันที่รถนะคะ ก็ตรงนี้ค่ะที่ขายนะคะ เป็นอยู่ในบ้านนอกเนี่ยค่ะ นี่ค่ะมาซื้อกระเทียมนะคะ กระเทียมนี้มันเริ่มงอกแล้ว เพราะว่ามันปลายฤดูแล้วเนาะ แต่ก็ยังกินได้เพราะว่าชีวิตเราขาดกระเทียมไม่ได้นะคะ สองร้อยห้าสิบเยนนะคะ พันเล็กแบบพันหัวใหญ่ก็มีที่ให้เพื่อนๆดูเมื่อกี้เนาะ เดี๋ยวให้ดู จะมาซื้อแค่กระเทียมแค่นั้นแหละ แต่ว่า นี่ค่ะ อันนี้เป็นมันนะ มันสีเหลืองๆส้มๆแบบนี้ไม่เคยกินนะคะเพื่อน ไม่รู้จะอร่อยเปล่า เดี๋ยวจะไปลอง กินดูเป็น มันคิระคิระระนะคิระระ เนาะไม่ไม่รู้ชื่อภาษาไทยอะไรนะ คิระระก็ส่วนก็จะเป็นผลิตภัณฑ์ใน อำเภอเนี่ยแหละค่ะ ผลิตภัณฑ์ใน เรียกอะไรพื้นบ้านพื้นถิ่น พื้นที่ของเราอะนะคะเออเอามาขายเนาะไม่ได้เอามาจากข้างนอกนะก็จะมีผักป่าผักอะไรแบบนี้เนาะ เออ ก็จะมาดูเฮ้ยปกติไม่ค่อยมาดูนะ เอออันนี้นี่จะมาซื้อกระเทียมไงปกติ จะซื้อมาจากแบบว่าในเมืองอะไรอย่างงี้ใช่ไหม อ่าก็ไม่ค่อยได้ก็เลยไม่ค่อยได้มาที่นี่วันนี้มาก็เห็นแบบว่าผักป่าอะไรหลายๆอย่างที่มันดองได้มันตากแห้งได้อะไรเงี้ยเออก็ดีเลยอ่ะ ถอดเสื้อโค้ทออกเพราะว่าร้อนท่านเพื่อน ไม่ใช่ร้อนหรอกคือมันไม่หนาวเอออย่าบอกว่าร้อนเลย มันไม่หนาวว่างั้นเถอะเพราะว่าแดดแดดมันออกสำหรับการแบบนี้คือคือ ห้าองศาหกองศานี้คือไม่ไม่หนาวนะเพราะมันแดดแดดที่นี่แดดมันจะแรงไง แดดมันจะแรงเนาะอืม โอเคเดี๋ยวเรากลับ กลับบ้านแล้วเออเออแต่ว่ายังไม่เล่าเลยก็ จะเล่าเรื่องสายตาต่อเนาะ เดี๋ยวจะไปจ่ายค่าไฟต่อเดี๋ยวเล่าเรื่องค่าไฟต่อสายตาของนางก็คือ เอ่อตอนนี้มันคือเป็นข้างซ้ายนะมันก็จะ ฝั่งเนี้ยคือเขาจะใส่เลนส์ที่สามารถมองเห็นแบบว่า ประมาณห้าสิบเมตรอะไรอย่างเงี้ยแต่ฝั่งเนี้ยของเราเป็นสายตาสั้นอยู่แล้วเนาะ มันจะมองไม่เห็นไกลนะปกติแล้วก็สองข้างแล้วก็ใส่แว่นใช่ไหม ในการขับรถแต่อันนี้ก็คือลองไม่ใส่แว่นดูแล้วก็ขับรถดู ก็ ขับได้นะเพื่อนในในระยะแบบเขตบ้านเราบ้านนอกที่เรารู้ทางแล้วอะแต่ถ้าถ้าไปในเมืองหรือไปพื้นที่ที่เราไม่รู้จักเนี่ยต้องใส่แว่นแน่นอน เพราะว่าอะไรเพราะว่ามันมองไม่เห็นนะมันมองเห็นว่าเป็นทางเป็น เอ่ออะไรแบบนี้นะแต่ว่ามันมองไม่เห็นตัวหนังสือมองไม่เห็นรายละเอียดตามป้ายตามอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ถ้าเราอ่านไม่ออกเนี่ยเราก็ไม่รู้จะเลี้ยวสมมติว่าเราจะไปไหนที่เราไม่รู้จักเนี่ยเราต้องอ่านป้ายใช่ไหม ป้ายนู่นป้ายนี่อะไรเงี้ย ป้ายหยุดป้ายอะไรที่มันมีตัวหนังสือใช่ไหมรายละเอียดตรงนั้นล่ะมันยังมองไม่เห็นนะมันเบลอ มันเบลอนะคะเพื่อนอืมก็ประมาณระยะประมาณห้า สามสิบเซนติเมตรไม่ถึงห้าสิบเซนติเมตรนะ เราถึงจะเริ่มอ่านออกอะไรประมาณเนี้ยอ่านออกมันก็จะเบลอๆนะเอออย่างสมมติมันสมมติว่ามันมีป้ายอยู่ แต่ร้อยเมตรนี่อ่านไม่ออกเลยเห็นว่ามันเป็นป้ายสีฟ้าฟ้าสีอะไรเงี้ยแต่ว่ามันอ่านไม่ออกว่า มันไปทางไหนอะไรเงี้ยเออเราดูไม่ออกไงไม่ใช่อ่านไม่ออกหรอก อืม <laughs> บางทีก็อ่านไม่ออกจากความที่เราไม่รู้นั่นแหละแต่การหมายถึงว่าอ่านไม่ออกคือมันมองไม่เห็นตัวหนังสืออะไรเงี้ยเออ <laughs> ไม่ใช่อ่านไม่ออกว่าเราไม่รู้ภาษาญี่ปุ่นอันนั้นก็อ่าก็ส่วนหนึ่งนะคะอันนั้นไม่ใช่ไม่ใช่เรื่องของของตานะคะเออ โอเคนั่นแหละแต่ถ้าขับไปใกล้ๆบริเวณที่เราคุ้นเคยบ้านนอกแบบเนี้ยที่เรามาบ่อยๆอ่ะประมาณ สองสามกิโลเมตรอะไรเงี้ยมันก็ได้อยู่เพราะมันไม่มีรถไม่มี อะไรอ่ะนะเออ ค่ะ สรุปแล้วก็คือเดี๋ยว จากเดือนหนึ่งนั่นแหละหนึ่งเดือนไปก็จะไปตัดแว่นอะนะตัดแว่น เพื่อใส่มองไกลๆแบบนี้แหละนะต้องใส่แว่น อยู่ดีนะคะแต่หมอบอกว่าไม่ต้องใส่แว่นไม่ต้องใส่แว่นอาจจะเป็นแบบชีวิตประจำวัน อะไรแบบนี้นะเอออ่านหนังสือหรือว่าอยู่ในบ้านอะไรเงี้ยแต่ถ้า เวลาเราขับรถเนี่ยต้องใส่แน่นอนเพราะความของเราคือเรามองไม่เห็นไงเออ นะโอเคเรื่องตาก็จบละอ่าเรื่องตา จบแล้วต่อไปก็จะขอ กลับบ้านตอนแรกว่าจะจ่ายค่าไฟที่นี่แหละ นะจ่ายค่าไฟที่นี่แต่ว่า ลืมเอาใบที่จ่ายมาเออปกติลุงเขาจะเป็นคนจ่าย ใช่ไหมผ่านระบบอะไรเงี้ยแต่เอออันนี้ลุงไม่ว่างก็เลย ให้การมา จ่ายนะจ่ายนะ ค่าไฟเดือนนี้ก็ประมาณ ไม่ถึงเอ้ยของไม่ใช่เดือนนี้สิเดือนสิบสองนะเดือนสิบสองนะยังไม่ได้จ่ายเลยไม่รู้จะตัดหรือเปล่าแต่ก็คงไม่ตัดหรอกหนาวขนาดนี้เนาะน่าจะอารมณ์มารวยกันเนาะเออแต่ว่าเดี๋ยวจะไปจ่ายจ่ายที่ไหนก็ได้ไปรษณีย์เซเว่นอะไรแบบนี้นะ ค่าไฟก็ประมาณเอ่อเดือนสิบสองไม่ถึงหนึ่งหมื่นเยนนะเออเออ ไม่ถึงหมื่นหนึ่งหมื่นเยนถามว่า แต่อยู่สองคนนะกลางก็อยู่บ้านตลอดเปิด ไอ้เครื่องทำความอุ่นตลอดนะในช่วงฤดูหนาวเนี่ยแต่ก็ เออ เปิดฟงเปิดไฟเปิดแก๊สอะไรเงี้ยก็ไม่ ก็ปกติใช้ชีวิตปกติไม่ได้แบบว่าประหยัดอะไรนะก็เนี่ยแหละไม่ได้แบบ save อะไรประมาณนั้นนะ บางทีก็ลืมเปิดไฟบ้างลืมอะไรบ้างนะค่าไฟก็อยู่ที่ประมาณ เก้าพัน กว่าเยนแล้วแต่เดือนนะบางเดือนก็หมื่นกว่าอะไรเงี้ยสองคนนะ เดี๋ยวก็จะเริ่ม หมื่นกว่าเยนอ่ะนะหมื่น แต่ว่าเดือนสิบสองเนี่ยเก้าพันกว่าเยนนะคะเพื่อน ก็ไม่รู้ว่า เยอะหรือน้อยยังไงนะ เออเดี๋ยวก็จะพยายามประหยัดให้มากกว่านี้นะ อืมพยายามนะปกติก็คือไม่ไม่พยายามอะไรเลยบางทีก็ลืมเปิดก็ใช้ชีวิตธรรมดาปกติไม่พยายาม save อะไรเงี้ยเออ นั่นแหละค่ะเพื่อนเออ โอเค กลับบ้านแล้วเดี๋ยวไป เอาบิลก่อนลืมเอาบิลมานะคะบิลค่าไฟนะเดี๋ยว คลิปนี้ก็ แค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนอย่าลืม กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยนะคะเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ว่าจะทำอะไรเมื่อวานก็ว่าจะไปขุด หัวผักกาดมากินนะแต่ว่า หิมะมันแข็งตัวนะมันแข็งตัวอากาศมันต่ำกว่ากลางคืนมันต่ำกว่าศูนย์องศาวันนี้เพิ่งอุ่นนะคะช่วงอาทิตย์ที่แล้วจะจะหนาวเย็นกว่านี้นะวันนี้อากาศอุ่นขึ้นสำหรับที่นี่นะ อีหิมะมันกลายเป็นน้ำแข็งนะคะเออปกติหิมะมันจะ ขุดได้ใช่ไหมอันนี้มันกลายเป็นน้ำแข็งมันจะขุดยากใช่ไหมคือเรายืนบนหิมะได้เลยอะแล้วก็เดินบนหิมะได้อะ เออมันก็คือข้างล่างมันเป็นน้ำแข็งอะไรเงี้ยมันจะขุดยากแล้วก็ ตอนนี้เราอยู่ในระหว่างที่ไม่ต้องอย่าไปทำอะไรแบบนั้นเลยงานนงงานหนักอะไรเงี้ยอยู่ในช่วงรักษาตานะรักษาตัวอะไรประมาณนี้ค่ะเพื่อน ก็เลยอดกินเออแต่ว่ามันก็ใช้หัวไชเท้าได้อยู่หัวไชเท้า ในการทำส้มตำแซ่บๆนะ <laughs> ส้มตำหัวไชเท้าหัวไชเท้าก็อยู่ที่เคยขุดมาก็ อยู่ในยุ้งนะในยุ้งก็ยังกินได้อยู่นะใช้หัวไชเท้าแทนแล้วกันเนาะโอเคคลิปนี้ บายบายนะคะ เห็นเพื่อนเห็นวิวขาวๆข้างหลังนั้นไหม อืม กลับบ้านและมาเมาส์มอย พาเพื่อนดูผักป่านะ บ๊ายบาย นี่ค่ะนึ่งแล้วนะคะ สี สีออกแบบ สีออก ส้มๆนะคะ มืดๆหน่อยเพราะว่าค่ำแล้ว สีก็จะ นี่นะคะ ประมาณนี้เลยค่ะสีแบบออกแบบสี ส้มๆนะคะเหลืองส้ม รสชาติหวานอร่อยมาก กินไปแล้ว เนี่ย ก็มันไม่ได้เป็นแป้งนะมันไม่ได้เป็นแป้งมากนะ เนี่ยเนื้อ นี่รสชาติหวานชอบนะคะ มันหวานมากอะหวานแบบว่า อร่อยอะ กินเปลือกด้วยก็อาจจะมีประโยชน์นะ นี่ค่ะเพื่อนๆต้องหามาปลูกซะแล้ว อืม